ณป่าแห่งหนึ่ง มีเจ้าวัวกับเจ้าควายได้อาศัยอยู่ และเจ้าวัวกับเจ้าควายนะครับ ก็ได้สร้างบ้านไว้ด้วยนี่ดูนะครับ นี่คือบ้านเจ้าวัวกับเจ้าควายนะครับ โอ้ยสวยมากเลย สร้างรถด้วยรถแมคโครคันใหญ่นะครับ แล้วก็สร้างกระต๊อบหลังน้อยไว้ด้วยนะครับโอ้โห บ้านของเจ้าวัวกับเจ้าควายก็ซึ่งน่าอยู่มากครับ ป่าอุดมสมบูรณ์มาก โอ้โห ดูสิ นะครับ นี่เจ้าวัวก็ชื่อว่า ทองใบนะครับนี่อันนี้จะเอ้ยอันนี้เจ้าควายชื่อว่าทองใบนะครับ เป็นสายพันธุ์สีเหลืองนะครับ ส่วนเจ้าวัวก็ชื่อว่าทองดีนะครับ เป็น วัวตัวเมียนะครับสองตัวนี้เป็นสามีภรรยาข้ามสายพันธุ์กันนะครับนี่แล้วซึ่งบ้านของเขานี่ครับมีผลไม้น่ากินมากนี่มาดูผลไม้ครับ อันนี้ก็คือส้ม มะม่วง นะมะม่วง แครอทนี่แครอทครับแล้วก็แอปเปิลและอันสุดท้ายก็คือ กล้วยนะครับ แต่ซึ่ง บ้านเขาเนี่ยเป็นบ้านที่น่าอยู่นะครับ มักจะมีขโมยครับ ชอบมาแอบขโมยอยู่เป็นประจำนะครับ ก็จะเป็นพวกเจ้าลิงนะครับ พูดไม่ทันขาดคำครับ ก็มีเสียงเจ้าลิงคิงคองมาแล้วครับ เฮ้ย แล้วเราจะทำยังไงกันดี เจ้าวัวกับเจ้าควายก็ไปตั้งหลักครับ เจ้าลิงมาครับ จะมาขโมยกล้วยกินหรือขโมยผลไม้ครับเนี่ย เจ้าวัวอ้าว เจ้าลิงครับล้มหน้าตั้งไปครับ แต่เจ้าวัว เอ้ยไม่ใช่ เจ้าคิงคองล้มหน้าตั้งไป เจ้าคิงคองก็ อยากจะกินครับเพราะมันหิวนะครับ แต่เจ้าวัวก็ไม่ยอมนะครับ เจ้าวัวก็ออกมาปกป้องนะครับ แล้วเจ้าควายก็ออกมาช่วยกันปกป้องอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับเจ้าควายนะครับ มาสู้กันครับสู้กันกับเจ้าคิงคอง สู้กันกับเจ้าคิงคองนะใครจะอยู่ใครจะไปครับเนี่ยเอาเอาละครับสู้กันไปสู้กันมาครับสู้กันไปสู้กันมา เจ้าวัวก็ เตะยอดหน้าครับเจ้าคิงคองล้มไปแล้วครับ ก็ไม่สามารถขโมย ผลไม้ได้นะฮะโอ้ไฟนี้ก็เจ้าควายกับเจ้าวัวก็ชนะไปนะครับ สามารถปกป้องผลไม้ของตัวเองได้นะครับ นี่ช่วยกันมักจะชนะนะครับอืมเจ้าคิงคองก็ดิ้นกระเดวกระเดวเลยครับ